ก็ขอเสียงปรบมือคุณคุกดันนะผมขอบคุณครับ เอาล่ะไปที่คิวต่อไปกันเลย
คือเราต้องไปตรงไหนอะ
ดีนะไปดีนะ
ฮะ
ผมไป backstage ได้ใช่ไหม
อ๋อเนี่ย
ก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณ คุณลิคูด้วยผมขอบคุณครับ โอเคไปที่คิวต่อไปผมขอเชิญพบคุณดีน่าครับผมเชิญครับ
ไม่ค่อยหาสักเท่าไหร่หรอ
อย่าดูอย่าดู
สวัสดีครับ
อย่านะ ยังไม่ได้ร้อง
อ๋อ พอดีว่า พอ ไม่สูงไปอะปรับตรงไหนอะ ไม่สูงอะ
ก็ปรับตรงนั้นอะ
ตรงไหนอะ ไม่สูงไปครับเอากวนตีแล้วเอา พอดีว่าวันนี้เราอะมาวันแรกเรารู้สึกว่าเราประหม่ามากเลยอะ เราตื่นเต้นมากๆเลยที่คนมาดูเยอะขนาดนี้ ขอเวลาหายใจแป๊บนึงนะ
ร้องไห้เลยร้องไห้
แล้วไปหายใจมาที่บ้านนะ
ร้องไห้
เฮ้ยหวัดดีพวกมึงอ่ะหวัดดี เฮ้ยเป็นไงเพื่อนสบายดีเปล่าไม่ได้เจอนานเลยฮะ ไงเป็นไงบ้างวะ กินอะไรมากันยังอะพูดเลยวะคนที่นั่งอยู่เฉยๆนะครับแนะนำให้มาหน้าเวทีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาร่วมสนุกนะครับมารวมกันหน้าเวทีหน่อย
ปารองเท้าไปเลย
มาเร็วมาเร็วเฮ้ยอย่าปารองเท้าที่ใจเย็นก่อนมาครับมาครับอย่ามัวแต่อยู่เฉยนิ่งคนข้างหลังอะ ลาเวนเดอร์มา หน้าเวทีไม้หมดไม้หมดป้าด้วยป้ามาต้องให้ขานชื่อเนี่ยมาสวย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 วันนี้นะครับผมรู้ว่าทุกคนน่ะเครียดกันวันนี้ผมก็เลยมีความคิดที่ว่าจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเมืองให้ฟัง
เอาชิบหายแล้ว
เฮ้ยเราทำไม
มึงเครียดกว่าเดิมไหมเนี่ย
โอเคถ้างั้นทุกคนพร้อมไหมครับ
ขอเพลง
คือผมมาเป็นคนที่ชอบ beatbox มากแต่ว่าเมื่อก่อนผมฝึกเยอะมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ห่างหายไปแล้วแต่ว่าพอทำเป็นอยู่
เกี่ยวอะไรกับการเมือง
ใจเย็นดิ
ไหนการเมือง
เดี๋ยววันนี้นะ โอเคถ้างั้นอ่ะ ในเมื่อเราชอบ beatbox แล้วอ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาโชว์ให้ฟังนะครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับมารวมตัวกันหน้าเวทีนะครับต่อแถวยาวๆเลย โอเค <coughs> พร้อมหรือไหม <coughs> เคลียร์คอเคลียร์คอมา <coughs> อะไรอะ
อ๋อผิดนึกว่าจะเล่าเรื่องผีโทษ
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหร่จะโดน
เอาของเขาเรื่องของเขา เรื่องของเขา
อ๋อผิดเพลงเหรอ
อันนี้กอบหรือเปล่า
อ๋อเพลงนี้มีคนร้องไปแล้วเหรอ
มีการก๊อปด้วย
เดี๋ยวจะได้มากกว่าส้นตีนเลยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยใจเย็นก่อน ทุกคนยืนหน่อยครับใครที่อยู่ใน PC ก็ยืนด้วยนะครับใครที่อยู่ใน VR ก็ยืนด้วยนะครับยืนลุงด้วยลุงยืนป้าอยู่ไหนป้ายืนหน่อย
ยืนอยู่
ยืนหน้าคอมนะนั่นแหละจังซี่ละ พร้อมไหมทุกคน ไป เต้น เอ๊ะ หน้าเวทีหน่อยหน้าเวทีหน่อย หน้าเวทีเร็วขวาซ้ายขวา ซ้ายหน้าในหน้าในหลังหลัง เอ๊ะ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 
ฮะมันเหนื่อยตรงไหนมีหอบด้วย
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับที่ผมฝึก beatbox มาเป็นเวลา 4 ปีนะครับวันนี้ก็ขอโชว์เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมมากๆครับบ๊ายบาย
เดี๋ยว แล้ว beatbox
อะไร อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ทางนั้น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 
อ๋อพี่ทางไหนวะ
กลับมาก่อน
ทางไหน
มันไม่มีประตู
อ๋อ
เห็นดันทั้งเพลงเลยโอ้โห beatbox ไหน
เอกก็ขอเสียงปรบมือให้กับการ beatbox ของคุณดีน่าผมขอบคุณครับ เฮ้ยคุณไม่มีจิตวิญญาณในการฟัง beatbox นะโอ้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคงั้นไปที่คิวต่อไปแล้วกัน
สภาพไง มันยิงโยกหน้าเวทีดูดิ
เฮ้ยเพลงจบแล้วเพลงจบแล้วแยกย้าย ไปจำมาใจจริงจ้า เริ่ม
จ้า จ้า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 โอ้ย เฮ้ มันไม่เข้าจังหวะ
ความเข้ากันอยู่ไหนอะ
จ้า จ้าจ้า ไป จ้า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 เฮ้เฮ้
ไม่ได้เลยว่ะเจ๊
เอาไป
ไป
ไม่ได้
ไป เอา
เอาเราเร็วดิร้องดิร้อง
เพลงโชว์เข้าไป
เหมือนกลุ่มคนเมาอ่ะคนเมาร้องเพลง
เอ๊ะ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 ไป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 เต้นไปไปเต้นไปเต้นไปเต้นไปเอ๊ะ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 ไปไปเอ๊ะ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 ไปโยไปโยไปโยไปเฮ้ยฮัมบ้าฮัมบ้าฮัมบ้าเฮ้ย นักร้องกูหายไปไหนวะ
หัวบล็อกเรียบร้อยแล้วทุกคนเนี่ยบล็อกเสียงทุกคนหมดแล้วกูว่าโดนบล็อกกันหมดแล้ว
อย่างมันเลยแป๊บนึงนะกินน้ำก่อน
เฮ้ยใคร
เดี๋ยวใครเด็กอะไรเฮ้ย
ใครคืนน้ำ
เฮ้ย
เลอะได้เลอะเลอะได้เลอะ
มึงเป็นสปอนเซอร์น้ำค่ายไหน
เลอะเปีย
กู
โอ้โห
แก๊งมาจ้าจริงจ้าเล่นเกมอะไรกันบ้างค่ะ
เล่นอยู่3เกมหลัก
ๆเช่น
VRChat VRChat VRChat
กูว่าแล้ว
โอเคสุดยอด
ไก่ร้องไงรู้ไหมว่าไก่ร้องไง
ร้องไงอ่ะ
ดึงเดาเดเบาเหย่
กูเพิ่งจะถามว่า ไก่ร้องไงนะมันดึงเดาจะบอกเหย่ยังไงวะกูงง
ไก่มาร้องเจี๊ยกเจี๊ยกลิงมาร้องตักตาก
แกอย่ามาตลกดีแกอยู่ไก่บ้านไหนเนี่ยไก่บ้านไหน
เอาแล้วสรุปไก่มาร้องไงอ่ะ
ไก่ร้องปะเก๊ก
ฮะ
ปะเก๊ก
ปะเก๊ก เวลามันร้องมันจะร้องปะเก๊ก
โอ้โหไก่ ไปเช็ดกระจกอะ
นายทำเสียงไก่ให้ฟังบ้างดินายอะปะเก๊กอะเมื่อกี้ อ๋อ ปากกาอะไร บอกว่าปะเก๊ก มาปะกงปากกาอะไร
ปากกา
เวนโอ้โห กูถามติงวะ
น้ำ
ข้าคิดถึงแมวเฮ้ย น้ำแปลก
M I C K E Y M O U S E M I C K E Y M O U S E
บ้านสนุกของนายมิกกี้ มาแล้วสิเล่นกันมันมันบ้านสนุกของนายมิกกี้
มาพร้อมด้วยโดนัลด์ เดซี่ กูฟี่
มาครับ
พลูโต